แจมเปิดตัวรักครั้งใหม่หลังวิวาห์ล่มเกือบได้เป็นเจ้าสาว หลายคนคงรู้จักเธอคนนี้แน่นอนสำหรับแจมชรัฐฐาที่ออกมาโพสต์ข้อความเศร้าๆอยู่บ่อยครั้ง หลังถูกจับตาว่าเธอกำลังมีปัญหาเรื่องความรักกับกิจแฟนหนุ่มนักธุรกิจหรือเปล่าทั้งที่ทั้งคู่คบกันมานาน 7 ปี แถมฝ่ายชายได้สวมแหวนเพชรเม็ดโตขอแต่งงานไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2563 และมีโมเมนต์ลองชุดเจ้าสาวแล้วด้วย แต่ก็ยังไม่ได้จัดงาน โดยก่อนหน้านี้แจมชรัฐฐาได้เปิดใจทั้งน้ำตาว่าสถานะโสดมันค่อนข้างกระทันหัน การเลิกกันในครั้งนี้โดยรวมเป็นเรื่องของทัศนคติในการคิดการพูด หรือว่าการใช้ชีวิต การเรียงลำดับความสำคัญในการใช้ชีวิตมันไม่ตรงกันเลย แต่ล่าสุดสาวแจมใจจะเป็นสีชมพูหวานแหววซะแล้ว เพราะเจ้าตัวมีหนุ่มนอกวงการมาคอยอยู่เคียงข้าง โดยโพสต์ภาพพร้อมข้อความที่ทำเอาคนโสดอิจฉา ล่าสุดสาวแจมได้มาเปิดใจกับรักครั้งใหม่ ผ่านนายเอนเตอร์เทนเผยว่าเรารู้สึกว่าลุยเลย ใช่ก็คือใช่ ไม่อยากเสียเวลารู้จักกันบนเรือทริปดำน้ำเขาเข้ามาแบบเนียนๆ feel เพื่อน จริงๆแล้วไม่ได้ปิดกั้นแต่แรก move on ได้อยู่แล้ว ลองคุยมีอะไรคล้ายๆกัน เขาเป็นคนตลกเรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดี เจอแบบนี้ก็แพ้ทาง ตลกดี เปิดตัวไม่นานมาก มีหลายๆอย่างที่เรามองหา ตอนนี้ไม่คาดหวังแต่งงานแล้ว ปกติเดิมๆ เราอยากจะแต่งงาน พอมาตอนนี้มันก็หลายเหตุการณ์ทำให้เปลี่ยนไปคิดใหม่ ตอนนี้ใช้เวลากับตัวเองให้มีความสุข ไม่คาดหวังอนาคตจะเป็นแบบไหนสวีทหวานที่ญี่ปุ่นด้วยคบแรกๆ ก่อนไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้ แต่ครั้งนี้ลองใช้ชีวิตด้วยกัน ดูใจกันไปหมดเลย เวลานั่งแอป happy กับตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เปลี่ยนความคิดใหม่ให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น